พาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติภารกิจของผู้ว่าคนใหม่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชน แล้วก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงเพื่อนำไข่ไก่ไปแจกให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำหัวหน้าส่วนราชการ ประกอบไปด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาไปพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอ ในพื้นที่ตำบลเฉลียง แล้วก็ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลค่ะ โดยไปในครั้งนี้ก็ได้ไปรับฟังปัญหาต่างๆของประชาชน เพื่อที่จะได้นำมากำหนดแนวนโยบายการแก้ไขปัญหา พัฒนาจังหวัดให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งจะส่งผลดีต่อทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ โดยการรับฟังปัญหาของชาวบ้านในวันนี้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้เสนอแนวทางเพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการเข้าถึงและรับรู้ปัญหาของชาวบ้านอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ด้วยการเสนอให้ทางตำรวจในพื้นที่จับคู่บัดดี้กับผู้นำชุมชน สร้างเครือข่ายการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งก็จะทำให้สามารถรับทราบปัญหาเหตุการณ์ต่างๆภายในชุมชนหมู่บ้านได้อย่างรวดเร็ว อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วและทันท่วงทีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมายังได้ลงพื้นที่ขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงเพื่อนำไข่ไก่จำนวน หกร้อย แผง หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟอง ไปมอบให้กับชาวบ้านผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่ พร้อมกับนำหัวหน้าส่วนราชการตระเวนพบปะถามสารทุกข์สุขดิบให้กับประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อย ผู้ป่วย ผู้สูงอายุไปกันแบบเคาะประตูบ้าน เพื่อสังเกตการสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง โดยท่านผู้ว่าเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงตลอดทางด้วยค่ะ